สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาชมสวนมรุพงษ์ริมน้ำที่หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ เป็นสถานที่นั่งเล่น พักผ่อน ทานอาหาร วิวสวย ติด ริมน้ำบางปะกง และเราก็มองเห็นสะพานบางปะกงด้วยนะคะ จากจุดที่เห็นอยู่มีท่าเรือ มี แต่ไม่แน่ใจนะคะว่ามีเรือท่องเที่ยวหรือเปล่า เพราะเราไปตอนกลางคืนเราก็มีการถ่ายจุดที่เรือจอดด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่ได้มีการสอบถามใดๆชัดเจน เพราะว่าเป็นเวลาพักผ่อนของทุกคนแล้ว ทุกคนก็มานั่งเล่นพักผ่อน เราก็ไม่กล้าสอบถามนะคะ ก็ลองชมบรรยากาศไปพร้อมๆกับเราเลย นี่ค่ะ เขาก็ประดับไฟแสงสีตลอดแนวเส้นทางเลยนะคะ สวยงามมาก เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันกับเราด้วย จริงๆแล้วอ่ะ เราเพียงแต่ผ่านไปธุระนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปถ่ายทำตรงนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่สวยจริงๆ อดใจไม่ได้ก็เลยถ่ายมาให้รับชมด้วย เนี่ยค่ะ ก็ ถนนนี่คือประมาณยาว คือจากจุดหน้าโรงพยาบาลยาวไปจนสุดโรงพยาบาลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ตกแต่งไฟสวยงามทุกจุด อยากมีบ้านอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยค่ะ จะได้เดินไปเล่นได้ประจำ แล้วนี่เป็นบรรยากาศภายในสวนนะคะ พอเราเดินเข้ามาก็จะมี จริงๆแล้วมาวิ่งออกกำลังกาย หรือมานั่งเล่นตรงนี้เป็นจุดจอดเรือนะคะ ก็ ตอนกลางคืนไม่ทำการ แล้วก็ไม่เห็นผู้คนใดๆ ก็คือเป็นจุดจอดไว้เฉยๆ แต่เราก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ลงไปในแม่น้ำเนาะ และเขาก็มีมุมสวนป่าด้วยนะคะ ก็รับชมธรรมชาติ แต่เราไม่สามารถเดินลงไปได้นะ เขามีกำแพงกั้นไว้นะคะ อันนี้ถ่ายภาพทุกมุมเลยนะคะ นี่เราก็จะเป็นโซนเดินเล่น เราก็จะมีการเดินไป ชม คือถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ ผู้ชมได้ คือให้เพื่อนๆได้รับชมทุกบรรยากาศ ถ่ายทอดทุกบรรยากาศที่สวนมรุพงษ์แห่งนี้นะคะ ถ้าใครได้มีการผ่านไปจุดนั้นลองไป เช็คอินถ่ายภาพ น่าจะเป็นบรรยากาศสวยๆที่ ชวนมองอีกภาพหนึ่งเลย นี่เราเองก็ โดยส่วนตัวไม่ได้ถ่ายเลยนะวันนี้ก็คือทำคลิปวิดีโออย่างเดียวภาพนิ่ง ส่วนตัวไม่ได้ถ่ายเลยแต่เมื่อหลายปีก่อนที่เขาจัดนิทรรศการภาพถ่ายเรามีโอกาสมีภาพถ่ายกับ จุดนี้แล้ว ลองดูนะคะบรรยากาศดี จริงๆแล้วจุดบริเวณนี้นะคะถ้าออกไปถนนเส้นนอกจะมีร้านอาหารด้วย แต่เรา โดยส่วนตัวเราเองไม่ได้แวะไปตรงจุดนั้นๆ นี่ก็ถ่ายเป็นบรรยากาศภาพรวมเลยนะคะ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันอยู่นี่ตรงนี้เป็น ริมแม่น้ำบางปะกงเรามองไปเห็นแสงไฟด้านหน้าสุดทางนู้นก็คือเป็น ถนนสายเมนของบางปะกงเลยนะคะ วิวแบบนี้คือโดยส่วนตัวเราจะชอบมากเลย เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบดูแลความสะอาด อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็จะมีคนมานั่งเป็นจุดๆนะคะเราก็ไม่กล้าไปถ่ายโดนผู้คนเพราะว่ากลัวจะละเมิดสิทธิของเขาก็เลยแบบหลบเลี่ยงไปเนาะ ถ่ายแต่จุดสวนสวยอะไรประมาณนี้ นี่เลยค่ะบรรยากาศภาพรวม ลองมองไปดูนะคะมองไปดูด้านหลังที่เรา คือ สวยมากจริงๆ เราเองก็มีโอกาสได้เดินเล่นเล็กๆน้อยๆรับชมบรรยากาศ แต่ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะจุดนี้เนี่ยจุดที่เราบอกคือเขาก็จะมีกำแพงล้อมไว้ คือกลัวเด็กจะปีนป่ายลงไปหรือใครจะเซลฟี่แล้วตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ป้องกันไว้ให้ เนี่ยจุดที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ว่ายอมรับว่ามีพื้นที่สีเขียวที่สดสวยและ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะแล้ววันหน้าจะทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมอีกบ๊ายบาย